สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามสวยๆเนาะ พบเพาะกับสองน้องแคทอีกแล
เจ็บ้เย็นแม่
วพี่น้องโดย
เจ็บเย็น
เก็บยังลูก
เจ็บเย็น
อันนี้หมักสไลด์
ใหญ่
โดย บ่แม่นหมักเล่นหมักสไลด์
เจ็บ
มึงห้ามสิเก็บไปให้หยัง
กุ้งกิน
เก็บไปต้มกินไผสิกินน่ะ นี่ลูกนี่ เนี่ยนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเออ มาตรงที่ฮะ แม่ที่ตรงไหน
สองสี่ <laughs> เห็นอยู่
นั่น
เนี่ย
ใจแล้ว
หึ
ใจแล้ว
ใช้ถุงเสือ มันเหี่ยนี่บ่เห็นบ่
ใจตรงแม่
ใช้ถุง ถุงเสือไผ
ละ
ถุงละบักลาสิเก็บไปให้หยังลูก
ต้มกิน
ไผสิกินน่ะ
ห้องกิน
ห่วยมันบ่ขมบ่ลูก
ไม่ยิน
นี่ใส
ตรงไหน
นี่ใส เนี่ยนี่
นี่นี่
เอออีแม่บ่เห็น
นี่เดียวเอง
อืมหลายอันน่ะลิเก็บเอาลูก ระวังล้มใส่ไม้นะหมดแดงนั่นนะลูกพาเก็บพาออก อืมออกหมดแดงนะลูก
เก่ง
มาหมดแดงเยอะแล้วบังคับอย่าเข้ามาเด้อนั่นเด้อ มันสิโคบปักหลาเด้อย้ำออกลูกย้ำออก พี่ออกมาเก็บอยู่นอกพี่นี่นะนี่
เก็บดอก
เก็บมักสไลด์พี่น้องหมดแดงนี่ลูกพี่บังคับมาทางพี่ บังคับบ่ได้ไปหดสวนบ่ ฮะ
หาไหน
นี่ไง
ไหน อาแบน
อ้าว
ไหนหาไหน
หาอันตัวใหญ่
เออ
โอ้
หน่อย
ตัวน้อยน่ะบ่เอาบ่
เออหาไหน
โอ้ สิไปอยู่ขี้เด้อน่ะ
เป็นยังไง
ไม่ใช่ลูก โดย
อีกแล้วลูกอัน
โดย บัดแม่บอกพอดว่าหาเอาอันใหญ่บัดเจ้าของอันโหยยังนี่ก็เก็บ <laughs> อีพอแล้วแล้วหดสวนน่ะ
บอกให้แล้ว
บ่ทันได้แล้ว อีพอคือหดสาแท้
ไม่เอาแม่
หึ
เอา
อือเอาไปให้แท็กผู้
เอาเจ็บเจ็บเอาเร็วเย็น
ผู้พานมาแตงกับบ่ลอกกาไป
อาหารเช้าพี่น้อง
เสียมันว่ะ อาจิ้มข้าวหน่อยไหมย้อย
ปิ้งไก่ ป่นปลา ไผ่อ่อมไผ่อีหุ่มเอออ่อมไผ่กลุ่มนี่ คือบ่ตำบ่ติมเลย
ใช่ว่าพี่อ้ายนี่
โอ้ยบ่มีมือเลย มือเต็มเลย
ก็ได้ว่าบ่มีมือถือ กระปุ่นกูก็มีกูหาบ่ได้ลงมา
น่ะ
อีแม่น่ะอุ่นน้ำกับปุ้นไว้เพิ่นบ่บอกหมู่
กูก็บ่มีมือถือ อืม
มันบอก
ข้างหมอหน้ากระปุ่นว่าก็ไปซื้อ
อุ่นทั้งบ่ได้
อุ่นทางบันไดค่ะ
น้ำกระปุ่นก็ในตู้เย็นหั่นแหละหากจากน้ำน้ำไก่หรือน้ำปลา
อุ่น
แล้วถ้าว่าเอาน้ำหยังน้ำหยังก็เอาโลดกันเลยว่ะ
อุ่นว่าเนี่ยนะเอียงวะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
อุ่นว่ายังไปข้างหมอนะ
เพิ่นว่าเพิ่นป้องแล้วบ่ได้
มากินข้าวเฮ้ย
มาพี่น้องมาบ่อะไรยายห่างกินข้าวแล้วก็แยกทางกันไป
บ่มีน่ะแซ่บแซ่บบ้านเนี่ยว่าซะ
ป่นปลากับ บักแตงพี่เขาช่วยให้ไก่วัน จวนก็เมื่อนะพี่น้องเอ้ยเอาบักแตงกับบักโมหน่อยมากินนะ
ข้าวเหนียวเด้
เจ้าเขาไปตำอยู่วัดนะบ่เนาะจากสองสามถุง
สบายดีพี่น้องเอาข่าวลงแล้ว
ไปเออไปเขาตำ แม่นแหละ เหลือสี่ถุง
หลอกหลอกคนละ
ได้เขาตำ
เหลือสี่ถุงพี่น้องเจ๊ดำเจ๊จวนเอามือจะถุงอะเอาลงแช่ตู้เย็นนะเจ๊ดำเจ็ดถุงให้แม่ย่าสองถุง
ตรงเดียว
เอามาอย่างไรตรง
ตวนมันเอาทงเดียว
เชี่ยวเขาสามถุงเนาะ
เนี่ยก็จะตำตอนเย็นแหละ
สาธุบุญพี่เอ้ย มาให้เอากินข้าว
บ่ได้ว่ากินได้กินเลยได้นี่
พี่น้องเอ้ยล่าสุดนะขนมมกก็มีบักโม่ก็มีแนวหมักนะอืม ผัดแล้วผัดว่าจะบ่มีสงสัย เหี่ยวเหี่ย
หน่อยซื้อแพมเพิร์สมาใช้เลย
ก็นอนบ่รับแล้ว ไปใส่แพมเพิร์ส
ไหนร้อยนะไปซื้อให้แพมเพิร์สผู้เฒ่า น่าร้อย
ตายแล้วเกิดมาจนสามสิบหกปี
แล้วไปให้เพิ่นใช่ไหม
อืม
เออ
ว้า
แล้วไปให้เพิ่นใช่
ไม่แม่มึงใจ
บ่เคย บ่เคยเป็นเพราะว่ามาเป็นพี่น้องเอ้ย ไอเหี่ยวเหี่ย
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืมอ่อมปลากลุ่มอ่อมเป็นใบในนี่นะเฮ้ย
ไอเหี่ยวเหี่ยอยู่เพราะปกติมันสิเละกว่านี้ได้
คนนั่งก็บ่เอานะ
อันนี้เราเห็ดแบบโบเละเออเราเห็ดแบบเป็นใบ
มันตกมันเปื่อย
โอ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ย
น้อยๆก็จะแก่
เนี่ยอยากแกมะเขือนะ
มะเขือ
มะเขือบักถั่วเฮ้ยกูสิไปเก็บบักถั่วขายอีกก่อน
ให้มันมาไก่เก็บมะเขือ
ลายอีกแล้วเฮ้ยบักถั่ว
ของ
นี่นะเทลง
เลย
ลายอีกแล้ว
ทำบริบาลเพิ่งก็จะกิน
ยัง
นะฮะจงมาก็ได้เล่น
ตัวไหน ตัวได้ไก่นะ มีแต่ไก่เบิดนี้
โอ้เขาเขาโรงเรียนล่ะ
ไปก็มา
ฮะ
สบายดีแม่ครู
จงว่าไงอาย ไม่ใช่อายนะไม่ใช่
ยับนะ
จน
เอาไอ้ตอนนึง
ยับไป
เบิ่งกูสิ
ยังออกลูกให้สาวแทกกินเขา
อ่อมผักกุ่มแม่ย่าแล้วคือเห็นอะไรวะ
อืม เฮ้ยบักลิโวเด้
อัน
มันตกน้ำอยู่
เมื่อคืนน่ะจนสี่ทุ่ม
อืม สำบายดีพี่น้อง
ยังได้มาแต่บุญพี่น้องเอ้ย
ยังนี่นะ
ไปตูดแม่มินนี่แต่เมื่อคืนเนี่ย
ไข่
น้อย
เมียว บักลิโวมันบ่ตกน้ำเนาะ
วันที่จะไปตู้เขาจะไปสู้ตู้ตั้งแต่เช้าจนค่ำจนเที่ยงคืนบ่มื้อนี้ก็สิไปตู้อีก
อืมไปเลย
มันเนี่ยก็เห็นไปจุดจนหาหมออื่นเปล่าเลย
อืม
พอมึงหมักเนาะ เราก็เห็นเป็นใบแบบนี้ให้
อ๋อ
แต่ก่อนมันมัน
ข้างเขาบ่เป็นสิ
เอาสิมาแล้วเมื่อคืนนี่นะ
ยับไปเลย
สิมาเลยผัดเฉียดกิ้งมา
พอได้ปลาพอได้อันไก่
มักอะไรเริ่ม
อืม
เดี๋ยวเจออยู่พี่ตู้ลงไปพูดอีก
ละมั้ง
อืม
ถึงว่าบ้านของทางบ้าน
แต่หัวบ้านห่างๆบ้าน
มันไข่บ่ออกไข่เนี่ยกด ตัวไหนไม่ใช่
ที่บ่แค่บางถั่วคายอีกป่ะ เออเฮ้อ เจ็บเหรอ
พี่น้องที่พบเลยเนาะ อืมคือใช่ใช่ทั่วมาโคตรแล้วเริ่มจะพบแล้ว
เช้านี้ปลากันเลยพี่น้อง
แต่เพิ่มมีปลาเลยพี่น้องมากระโปงกันยังหาให้ กำลัง
มื้ออื่นวันที่หนึ่งได้พี่น้องเอ้ย
กำลังออกเบิด
ออกแล้วแตกแล้ว
เมื่ออื่นก็ ลงไปหากระท่องกระเช้า แล้วมันสิจับหวยหาอยู่บ่
บ่
วันจันทร์จะจะเขียน
เบียร์บักสไลเดอร์มันตื่นสวย
ดูวันจันทร์อย่าพา มันกระบุญแล้วเนาะ วิทย์แล้ว อืมเอิญ
วันเสาร์
อืม
ยัง
ก็มาเอิญวันที่หนึ่ง
อืม บางครั้งนะมันตื่นสวยช่องมือแล้วมันเมื่อยมันเมื่อยเด่นบักสไล
อืม อืม
แต่แก้ตะละนอนตะนางตะหลังเหล่าตังแหล่งนะ
เดอร์
ตัวนั้นแล้ว ของวันออกมา
โอ้ บ่มีหมองไข่คือไปไข่อยู่ตะนาง
ไข่มันสองไข่นะฮะ
ขวงขังเนาะ
ความไข่ครับ
เย็นได้กี่ถึงไปผักได้บ้านี้
ซุปไก่มาใช้ก่อนนะ
ขายเทียง
ไก่อีเมขา
คือมีทั้งหมูทั้งไก่บ่
ไก่อีเมขาเมื่อคืน
คือมีทั้งหมูทั้งไก่
แม่บักหยัง
เอาล่ะ ฮะ
หมูนะ
มันไข่มันไข่บ่อ๋อ
หมูน่ะหลังเสียไปปักช่องผู้เด้
ไข่มันไปต้องแรงนะคุณนะ
อืม
อย่ามันจอย
มันมาเนาะมุนหลุม
ยังเหรอ
น่ากันหนึ่งว่าอีพอตัว
เดีย ลง
เมื่อนี้ว่าไก่กันสิไปอีกสิ
อยู่ยัง
มันไปสุดไป เราสิไปหาเจอนั่นเจอนั่น
มันพอมันไปแบบมันไป
มันบ่ได้เฮ็ดหยังใด
ไปอยู่เพื่อนบ่
มันบอกว่านี่มันสอจนกูบ่สิพามันมา บ่ได้มัน
สองไป
ไปอยู่อะไรจังหวะเศร้า
ป้าดำป้าดำก็สิไป
พอบอกไก่ไปอีแม่ก็มีโหลดไปแล้ว
เราต้องแมทแท็กด้วย บ่ว่ากันไผอยู่เที่ยงหา มันนี่คือผู้ไป